มาแปลเธอว่าสีอะไร
ฉันว่าสีชมพู
ห้ยถือ
ว้า ว้าว้าว้า
รู้ใจแท
ว้าว้าว้า
้
เฮงเฮงมันมาเด้อ โอ้ว
ไม่ถูกยายแปรต่อจ้ะ
เจิดขึ้นไปหวัดสีใดผุนท้องเรียน
สายฝ่าเนาะ
แต่ว่าสีหยังเรียน
เธอว่าสีชมพู
ผิดค่ะสีเขียว
เธอว่าสีอะไร
ฉันว่าสีแดง
ผิดค่ะสีม่วง
เรียนจะว่าสีหยังเรียน
สีแดงถูกไหมคะ
สีม่วงค่ะ
ฮะ เปเธอว่าสีอะไร
สีชมพูเรียน
ไม่ถูกค่ะสีม่วงค่ะ
เอา เรียนจะว่าสีหยัง
คอยว่าสีชมพูถูกปะ
เอาเจ้าคือถึก
โอ้ยถูกต้องละจะไปจิ้มก่อนเด้อเธอเด้อ
เออ
เลือกเอานะคะ
เลือกไหนดีวะ เลือก โอ้
โอ้ย
ยบ่ถือกจำบ่ได้จอย
ปาแรงๆค่ะ
ลูกใหญ่ได้บาทเนี่ย
เลี่ยนจ้ะ
เปเธอว่าสีอะไร
ฉันว่าสีแดง
ผิดจ้าสีชมพู
เลี่ยน
จ้ะ
จะว่าสีหยัง
เขาว่าสีแดงถือบ่เธอ
เถือกอยู่เหลียน
<laughs> อ่ะตึงอ่ะตึงตึงเอาดึงดึง
เพิ่นหูจักทางเขาแล้ว
โอ้สีเหลืองไม่ได้จ้ะมันลูกหลอก
บ่ได้ติเลียน
แมน
ยายเลี่ยนจ้ะ
แปลเธอว่าสีอะไร
ฉันว่าสีชมพู
ไม่ถูกค่ะสีแดง
เย็นจะว่าสีหยัง
ฉันว่าสีแดงถูกบ่
โอ๊ยปอบจิ
อาใดใดใดเอาใดใด
คือแม่นแต่ว่า ฮบ
โอ้สีม่วงอ้าสีม่วงนี่บ่ค่ะ
มีค่ะ
เออตึงตึงได้แล้วสีม่วงตึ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 งละตึงตึง
มันนี่ สีม่วงไปแล้วติ
ตึง
ป้านเจ้าคือเก่งแถวะ ตาไผคะ
ตายเลี่ยนจ้ะ
เปเธอว่าสีอะไร
ค่อยว่าสีม่วง
ไม่ถูกเลยเธอ
ค่อยคือสีบ่หมานแถวะ
เปเธอว่าสีอะไร
โอ้ยให้ข่อยน้ำแน่ กระโพดพ่อจะว่าสีหยัง
ฉันว่าสีเขียวถือบ่ค่ะ
อ้าว
ถืออีกแล้วติเธอ
ปัดโถ
โอ้ยถืออีกแล้วติเธอ
ว้า
โอ้ยบ่ได้ดอกเธอฉันบ่ถือก เธอ
หืม
เธอว่าสีหยัง
ว่าสีแดง
บ่ถือกดอกเธอสีเขียว
เอาเว้ยหนัวจะว่าสีหยัง
ฉันว่าสีเขียวเธอ
เย็ด สีชมพู
เธอว่าสีหยัง
ว่าสีชมพู
ถือกอยู่เธอ
ข่อยคือขั้นเกี่ยวแท้หนัว เจิดขึ้นไปยังกระเทิงฟ้า
โอ้มาแตกดังแห้งฉะนั้นแท้
โอ้ ยเหลืองค่ะ อืม
แปรจ้ะ
แต่ว่าสีหยังเรียน
ชมพู
เขียว
โอ้บ่ถือ
กำลังมั่นระบาดนี่
เธอว่าสีไหนแปร
เขาว่าสีม่วง
โอ้คือถือเถอะวะ
ยายแปรเริ่มจะตามแล้วนะ
เขียวแห้งเสร็จแล้วบาด โอ้ย
สีแดงมีค่ะ
ฮะได้บ่เธอ
มีจ้ะ
รางวัลโอ้สีส้ม
มา ขันแขวแล้วจะว่าสีหยัง
ยายแปรจ้ะ
ม่วง
เอา
ถือว่า
เลือกอยู่
สุดยอด
ทอให้ได้นะขอให้ได้นะเธอนะ
เออ
โอ้ยนอนมาเสียดายแท้ดึกบ่ถือกดึกบ่ถือก
ยายเลี่ยนต้องปาไปแรงๆนะคะ
ค่ะ
มายายเลี่ยนจ้ะ
เป้สีอะไรคะ
สีม่วง
ถือกเลยเธอถือกเลย
อ้า
แตกอีกซะเนาะตั้มอีกซะเนาะ ป้าดมาแม่นค่ะแขมือคนนี่
โอ้ยเหลืองค่ะ
อืม
มา ตามไปคะ
แต่คุณนั่นแหละ
จะว่าสีหยัง
ฉันว่าสีแดงถือบ่เธอ
สีชมพู
เธอว่าสีหยัง
ขอยว่าสีแดง
ถือกอยู่
ถูกค่ะ
ปวดปวดเห็นมนุษย์
โอ้ได้ค่ะ โอ้ยายแปรได้สองแล้วนะ
ไป ตามไปคะ
ไปยายแปรสิคะ
เรียนจะว่าสีหยัง
เขียวค่ะ
เพชร
แปรเธอว่าสีหยัง
สีชมพู
เพชรเขียว
เล่นจะว่าสีหยัง
สีม่วง
เพชรแดง
เป๊ะเจ้าสีไหน
แดงค่ะ
มาถือกชมพู
เรียนจะว่าสีหยัง
แดง
เขียว
เป๊ะเจ้าว่าสีไหน
เขียว
มาถือก ชมพูหัว
ม่วงม่วง
ม่วง ม่วงม่วงมาถือกเธอมาถามมา
เรียนจะว่าสีหยัง
ม่วง
เอา
ถือกวะ
ถูกค่ะ
เอาให้ได้เด้อบัดเดี๋ยวเอาให้ได้เด้อให้ได้เด้อ
หนึ่งสองสาม
โอ้เหลืองสมบ่ได้สีเหลือง
ปั๊บ เลี้ยงกะเลี้ยงสมกะสมเถอะเว้ย
ยายเลี่ยนจ้ะ
สีไหนครับเป้
แดงเดียน
ไม่ถูกม่วงจ้ะ
สีหยังเดียน
แดงค่ะถูกป่ะค่ะ
ชมพู่ค่ะ
ไม่ถูกดิ
อืม
สีไหนคะ
ชมพู่ค่ะ
ไม่ถือค่ะสีเขียว
สีใดเดียน
เขียว ถือวะ
ถูกค่ะถูกค่ะ
จ้าอย่าจือ
โอ้ ย
อย่าจือนะ โอ้
ตำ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 ปับมา
ย
เลี่ยนจ้ะ
สีอะไรคะ
สีชมพูค่ะ
ไม่ถูกค่ะสีเขียว
สีขาวเหรอ
ใช่
เว้ยไม่ได้เลยสีอะไรคะ
ชมพูค่ะถูกไหม
อ๋อสีม่วงค่ะ
<laughs> อะไรเธอ
อ่าชมพูค่ะ
ไม่ถูกค่ะเขียวค่ะ
อะไรคะ
เขียวค่ะ
ม่วงค่ะยะยามปะนั่น
อะไรคะ สีอะไร
เขียวค่ะ
ไม่ถูกชมพู
สีหยังเดียน
เขียวค่ะ
แดงค่ะ
สีหยังค่ะ
แดงค่ะ
ไม่ถูกค่ะเขียว อังเนี่ย
ยายแปรค่ะให้ยายแปรถามก่อนค่ะ อันเหนียว เดี๋ยวให้ยายแปรถามก่อน
อังเงียนอังเงียน
ชมพู
โอ้ก็ถึงวะ
อ้าถืออยู่แล้วทีแต่ว่าฉันบ่ดีใจหรอกฉันฉันฉันดึกลูกบ่แม่น
เออฉันฉันเล่งนะ
แดง จบโอ้
โอ้
ย
ยโอ้ยโอ้ย
ยายเลี่ยน
เปจะว่าสีหยัง
แดงค่ะ
บ่แม่นชมพู
เลี่ยนสีหยัง
สีแดง
เขียวค่ะ
แปรจะว่าสีหยัง
ชมพูค่ะ
บ่ถือแดง
เลี่ยนจะว่าสีหยัง
สีม่วงถือบ่
แดงค่ะ
โอ้ แปรจะว่าสีใด
ม่วงค่ะ
แดงค่ะ
ม่วงคือจะกินยากแท้ เลี่ยนจะว่าสีหยัง
ม่วงค่ะ
เขียวค่ะ
แปรสีใดคะ
ชมพูค่ะ
ไม่ถูกค่ะ สีใดคะ
โอ้ยให้ยาย ให้ยายแปรก่อน
เรียนเขียวโอ้ยมองทันเรียนเขียวมาสั่น
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
โอ้ยเรียนจะมาสีหยัง
สีเขียว
สีม่วงค่ะ
สี แปรจะว่าสีใด
เขียวค่ะ
ถืออยู่
ยายแปรได้ค่ะ
เหลืองค่ะ
โอ้
มา
แปรจะว่าสีใด
สีแดง
บ่ถือ
ทำไมไม่ถามเขาตัวเองได้ปลาเมื่อกี้
อ๋อ
เออ
เรียนได้ว่าสีหยัง
แปลว่าสีเขียว
ม่วงค่ะ
ดี แปรจะว่าสีใด
ชมพูค่ะ
ถือแล้ว
ถูกจ้า กินเรียบหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ได้บ่เธอ
เลี้ยงตลอด
ยายแปรจ้ะ
เลี้ยงสีหยัง
เขียวจ้ะ
เอาก็ถือ
ยาย
ตี
จ้า
ถืออยู่ตี
ถือตัวคอยว่าถือ
ปลาแรงๆนะคะยายเลี่ยน
โอ้ยเนาะบ่อยากให้เอาดิ
โอ้ย
ได้หลายดอกอยู่แต่ว่าบ่เคยถือค่ะ แปรเธอว่าสีใด
คอยว่าสีแดง
ก็ถือเขียว
เรียกได้ว่าสีหยัง
แปลว่าสีชมพู
ถูกค่ะ
ตีเอาอีกก็เด้อเธอ
เป็นจะได้รุ่นบ่ล่ะแม่
ว้ายได้แล้วได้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 สีเขียวได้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 
ว้ายได้ลูกเดียวโอ้เพิ่นได้สีกับสีหัวเพิ่นเลย
ได้สีฟ้ามาเลยจ้ะแปลเธอว่าสีหยัง
สีแดงค่ะ
ชมพู
สีหยังเรียน
สีเขียวค่ะถือบ่
บ่ค่ะม่วง
สีอะไรเธอ สี
สีม่วงค่ะ
บ่ถือค่ะ
สีหยังเธอ
ชมพู
ผิดค่ะ สีหยังเรียน
แดงค่ะ
เอาคือถือ
ถือยุติ
อื้อ
เฮ้ยถือยุติ
เอา
เอาให้ได้เด้อให้ได้เด้อ
ว้า ว้า จวด
เอาลูกไหน
เอาลูกเล็กเอารถ
เอาลูกไหนก็บ่เอาดอก บ่ได้
ยายเลี่ยนค่ะ
คุณสีอะไร
สีแดงเลียน
โอ้ยถือก
ถือปะคะ
ถือกจ้า
เธออยู่ใส่ ฉันอยู่สี เอาลูกกลางนี่เหรอวะ โอ้ย
ยายแปรค่ะ สุยค่ะ
นี่หยังเลียนดอกหยังโอ้สีหยัง
ส้มพูจ้ะ
ผิดค่ะสีเขียว
สีหยังคะ สีหยังเธอ
สีชมพูค่ะ
ถือกอยู่เธอ
หมดหรือเปล่าลูกสุดท้าย
โอ้ยว่าสิจ้อลูกกลางข่อยกินบ่ได้เลียนมา
สีใดจ้า
ข่อยนี่ละ
เดี๋ยว
จะว่าสีหยัง
สีแดงจ้ะ ถือกว่าเธอ ว้า แต่ว่าฉันนี่ถือกบ่แม่นเด้อเธอเออ
ปัง
โอ้ยเธอบ่ได้ดอกสีเหลืองห้อย
ได้ปะ เตี้ยเอา
จ้า
ว่ามา
อันสีใดล่ะเธอ
อันสีชมพูเธอ
ไม่ถูกค่ะ
มันก็มาถูกเลี้ยวแต่ว่าสีหยังเลียน
สีแดงจ้ะ
ผิดค่ะสีเขียว
สีอย่างเธอ
สีแดงค่ะ
ไม่ถูกค่ะ
อืม อืมสีหยังเลียน
เขียวจ้า
อันม่วงค่ะ
อย่างเธอ
อันชมพูค่ะ
ไม่ถูกสีเขียวจ้ะ
อืม อัน สีหยังเลียน
ชมพูจ้ะ
เขียวค่ะ
<laughs> สีอย่างเธอ
สีแดง
ไม่ถูกสีม่วง
สีหยังเลียน
สีม่วง ถือว่าเธอ
บ่
สีอย่างเธอ
ม่วง
ไม่ถือ
สีหยังเลียน
ชมพู
เขียวค่ะ
อันใดอันสีใด สีใดแปรสีใดแปร
สีแดงค่ะ
บ่แม่นสีเขียว
สีแดงเลียน
สีแดงแม่นบ่แปร
ชมพูค่ะ
ตี
อืม
สีใดสันแปร
ชมพูค่ะ
สีเขียว
สีหยังเลียน
สีแดง ถือว่า
ว่าถึง ลอยเขาถามแน่ เอาถามเขาถาม
เอาสิสีใดแปร สีใดแปร
สีแดงไหม
บ่สีม่วง
สีอะไรทองเลี่ยน
สีม่วง
ผิดค่ะสีเขียว
อะไรเธอสีอะไร
สีชมพูค่ะ
ไม่ถูกค่ะ
โอ้บัตรสิบ่ถูกกับย่าอยู่ตัวนี้
โอ้เงาเงาเงา
อืม
เดี๋ยวเด้อค่ะ สีหยังทองเลี่ยน
สีแดง
เขียวค่ะ
สีใดเธอ
สีแดงค่ะ
ถึกอยู่
ถูกค่ะ ยายแปรมาลูกสุดท้ายหรือเปล่า
ดอกเดียวดอกเดียวดอกเดียว
ดอกเดียว ดอกเดียวดอกเดียวดอกเดียว
ดึม
โอ้ยเด้งบ่มีสีเลย
มายายแปรจ้ะ
สีหยังทองเลี่ยน
สีแดงจ้า
ม่วงค่ะ
สีไหนจ้า
แดงค่ะ
ไม่ถูกค่ะเขียว
สีอะไรคะ
สีเขียว
ชมพูค่ะ
เหรอ สีไหนเธอ สีอย่างเธอ
สีแดงค่ะ
ไม่ถูกสีม่วง
สีอะไรเธอ
ชมพู
ม่วงค่ะ
อืม สีอย่างเธอ
ชมพูค่ะ
ไม่ถูก
สียังเธอ
สีชมพูค่ะ
เขียวค่ะ
อืม เอาสีไหนเธอสีไหน
สีแดงค่ะ
ไม่ถูกสีเขียวจ้า
อืมย่อยๆเด้อข่อย สียังเลียน
สีแดงจ้า
ม่วงค่ะ
อืม
เอา
สีอย่างเธอ
ชมพูค่ะ
โอ้ถูกแล้วเธอถูก
นางอยู่ใส
โอ้มา เดี๋ยวกรรมการเอออ่ะยายแปรติด
ยังไม่ได้ทายหรอกค่ะมา สียังเลียน
เธอว่าฉันมาสีเขียว ถูกบ่
ผิดค่ะชมพู
เธอว่าสีหยัง
เขียวค่ะ
ไม่ถูกค่ะ
สียังเลียน
ชมพู
ผิดค่ะม่วง
สีหยังคะ
แดงค่ะ
ไม่ถูกค่ะ
สียังเลียน
สีแดงค่ะ
ผิดค่ะ
เหรอคะ
ค่ะ เอา
สีหยังเธอสีหยัง
สีเขียว
บ่ถูก
สีหยังเลียน
เขียว
ผิดค่ะ
อีหยังเธอ
แดงค่ะ
โอ้ถูกแล้วป้าดคือถ้วยถูกถือว่า
ก็กินยากแถวะ
เฮ้ย
ใส่ว่าเลียน
โอ้ย
โอ้
ได้บ่เธอ
ยเลียนเลียนอยู่ห้าลูก
บ่ได้ติเธอ โอ
มาเลียน้มา
ยมันอยู่ลูกใดวะ
จะว่าสีหยังเลียน
ข่อยว่าสีแดง
ผิดชมพู
อืม
มา
แต่ว่าสีไหน
ขอว่าสีแดง
บ่ถูก
จะว่าสีหยัง
ข่อยว่าสีแดง
ม่วง
ฮะ
เออ
แต่ว่าสีไหน สีไหน
ขอว่าสีเขียว
บ่ถูก
จะว่าสีหยัง
ข่อยว่าสีเขียว
ผิด
อือ
อืม จะว่าสีหยัง
ม่วง
ผิด
อืม
อืม
แต่ว่าสีไหน
ว่าแดง
บ่ถูก
จะว่าหยัง
แดง
เขียว
อืม
อืม
สีไหน
ชมพู
บ่ถูก สีไหน
เดี๋ยวยายแปรค่ะ
จะว่าหยังเรียน
ข่อยกระดาษม่วง
แดงค่ะ สีหยังเรียน
แดง
เขียว
สีไหนแปะ
สีเขียวเรียน
บ่ถูก
กรรมการกระซับสนน้ำหมดแล้วดิจะกูไหนที่
เรียนเรียนเรียน
เออ
จะว่าสีหยัง
สีเขียว
ม่วงค่ะ
โอ้ย สีไหนสีไหนสีไหน
สีแดงค่ะ
บ่ถูก
จะว่าสีหยัง
ข่อยว่าสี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 ชมพู
สีแดงค่ะ
อืม จะว่าสีไหน ไหนไหนไหน
สีแดงค่ะ
บ่ถูก
จะว่าสีหยัง
ข่อยว่าสีแดง
ผิดค่ะสีม่วง
อืม จะว่าสีไหน
ข่อยว่าสีแดง
บ่ถูก
จะว่าสีหยัง
ข่อยว่าสีชมพู
ถูกค่ะ
ตีโอ้ยถูกอยู่ติ
ได้สนุ
ถูกอยู่ติโอ้ยเอาลูกไหนวะ
ได้กกไว
เอาลูกไหนเนาะ
แรงๆนะคะ
โอ้ยพอได้อีกแล้วมาเบียร์เถอะเนาะ เบียร์มือไม่หมาน
เบียบมือไม่หมา
คุณว่าสีอะไร สีอะไรจ๊ะ
สีเขียวค่ะ
ไม่ถูกค่ะ
สีหยังเรียน
ชมพูจ้ะ
ผิดค่ะ
อะไรคะ
ว่าหันมันสีเขียวกับอะไรคะตาคอยตี
จ้า สีอะไร
เอ่อสีแดง
ถูกแล้ว โถถูกอีกแล้วเธอ
อร่อยกรรมการง่วงน้ำไหลถอเว้ย
เธอ ลูกสุดท้าย
เรียนเอ้ยกินยากเถอะเนาะ
ลูกสุดท้าย
สีหยังเรียน
ลูกสุดท้ายนะคะสีชมพู
แดง
เขียวค่ะ
ไม่ถูกดิ อันไหนเธอ ลูกหยังสีหยัง
แดงค่ะ
ว่าถือค่ะ
จะว่าหยังเรียน
แดง ตี
ยายเลี่ยนหาชมพูให้เจอนะลูกสุดท้าย
โอ้ยอยู่ใส่น้อยชมพู่
มันเป็นแล้วเท่
โอ้ย มันเป็นอีหยังมือข่อยเนี่ย
มันเป็นอีหยังหมองมันมีลูกคือบางย้อนใส่
ข่อยกับว่าบัดกันละกับเจ้าเรียน
มายายเลี่ยนค่ะ
เธอว่าสีหยังเธอว่าสีหยัง
แดงค่ะ
ถูกแล้วไป
เอาอย่าไปเอาให้มันจบจบไป
ได้บ่เนาะเนาะ ได้บ่เนาะลูกรางวัลอยู่ไสเนาะเรียนเอ้ย
เรียกให้มันได้ตัว
โอ้ย
ไม่ได้เหมือนกันมายายแปร
สีหยังเรียน
ชมพู่
ถูก
โอ้ย เฮ็ดจังใดวะจังสิถือ
ว้าวไม่ได้
โอ้ยได้สีเหลืองมันมาอีก
แม่งเหลืออยู่สี่ลูก
ยายเลี่ยนจ้ะ
อืม แต่เธอว่าสีหยังถูกแล้ว
ชมพูค่ะ คือบ่หมานบ่แม่นไทเลียน
มันเหลืออยู่จากลูกแล้วเนี่ย
โอ้ยสามลูกมันจะเอาจนเบิดเตี่ย
โอ้ ย อ่ะ
ยังเลียน
ชมพู่
เขียว
เออ อันไหนแปร
ชมพู
เออถือกเอา
ปวด
อืม ลองเบิ่งตัวลูกใดแท้
ว้าว
โอ
ยิปป้ี้
ชมพู มาอีหลีชมพู
แกมาจิ้มดูหน่อยชมพูนี่ทำไมมันกินยากกินเย็น
มันก็กินยากกินเย็นแต่ชมพู่นี่
มาดู สิ มันสิบ่แม่นใบหาที
เออ ร้อยนึงเอามาแม่ห้องเรียนมานี่ขอบคุณค่ะ
โอ้ ว่าแม่นใบหาร้อยอ่ะ
เอามาเจ้า
เออข่อยเอาสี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 ม่วงก้อนก็ได้
เลี้ยงเสีย
ปอกมาหนึ่ง
นั่นแหละนั่นแหละยอดคนหน่วงนั่น
โอ้ยได้สิบบาทพี่น้องเอ้ย ได้สิบบาทป้าดห้าร้อย
ตำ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 ละตำตำตำ
มีขี้ฟ้า โอ้ยเรียนเลยได้ยี่สิบบาทกับได้สิบบาทเป็นสามสิบบาท <laughs> โอ้
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบฮ้อนไว้มื้อนี้ฮ้อนฮ้อน
ยเรียนบ่หมาน โอ้ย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 ได้ได้ทำนี่ตีสามสิบบาทนี่ตี โอ้ยข่อยข่อยเหี่ยปวดแล้ว